สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญถุงยังชีพพระราชทาน ไปมอบแก่ประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่พักอาศัยอยู่โดยรอบพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ วันนี้เวลา เก้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายเอกรัฐหลีเซ็น ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส หัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เชิญถุงยังชีพพระราชทาน ไปมอบแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่พักอาศัยอยู่โดยรอบพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน ในพื้นที่ สี่ หมู่บ้าน ประกอบด้วยหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านตือลาคอปาลัส หมู่ที่ สี่ บ้านเขาตันหยง หมู่ที่ แปด บ้านโคกสยา และหมู่ที่ หก บ้านพิกุลทอง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ผู้ได้รับถุงยางชีพพระราชทาน ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า
ปลาบปลื้มใจค่ะ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นค่ะ ที่ทรงห่วงใยและทรงไม่ทอดทิ้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
รู้สึกปลาบปลื้มใจสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นที่ทรงห่วงใยและไม่ทอดทิ้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ที่ลานอเนกประสงค์สวนสาธารณะสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดภูเก็ตจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยมีนายภัคพงศ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตร่วมแจกจ่ายอาหารให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอเมืองภูเก็ตเพื่อนำไปมอบให้ประชาชนในพื้นที่ ทั้งนี้ได้ดำเนินการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานจำนวน สาม จุด คือจุดแรกที่บริเวณลานอเนกประสงค์สวนสาธารณะสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ต จุดที่สองบริเวณลานโลมาสวนสาธารณะป่าอำเภอกระทู้และจุดที่สามบริเวณสนามกีฬาโรงเรียนถลางพระนางสร้างอำเภอถลางเพื่อปรุงอาหารนำไปแจกจ่ายแก่ประชาชนซึ่งการได้รับพระราชทานความช่วยเหลือในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ที่ห้องประชุมโรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพร้อยหนึ่งหรือโรงเรียนวัดราชสัทธารามอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดปทุมธานีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอัคคีภัยเมื่อมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักอาศัยที่หมู่สี่หมู่บ้านฉัตรนรงค์ ตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีจำนวนสามหลังได้รับความเสียหายบางส่วนได้แก่บ้านของนายประจักษ์แสนขุมบ้านเลขที่ สี่สิบเก้าทับสี่หกหนึ่ง นายทองสุขทองราชบ้านเลขที่ สี่สิบเก้าทับสี่หกสอง และนายสอนสิริบุญตาบ้านเลขที่ สี่สิบเก้าทับสี่หกสาม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอัคคีภัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์รับมอบตู้ความดันลบสำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจจากผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานตู้ความดันลบสำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจจากผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปมอบให้แก่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ซึ่งพระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนาใช้งบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆโดยมีนายแพทย์ชนินจารุวัฒนมงคลผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีรับมอบอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระองค์ทรงห่วงใยในการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเสี่ยงต่อการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า รวมถึงผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ด้วย ที่โรงพยาบาลนครนายก นายณัฐพงศ์สิริชนะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานตู้ความดันลบสำหรับเก็บสิ่งตรวจจากผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่โรงพยาบาลนครนายกเพื่อใช้เป็นอุปกรณ์สนับสนุนทางการแพทย์ในสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ได้อีกทางหนึ่ง คณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยจัดตั้งโรงทานตามพระดำริสมเด็จพระสังสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า วันนี้ที่บริเวณหน้าคลินิกฟอร์ฟันซอยนาโพอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยพระครูประภาสธรรมนันท์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยเจ้าอาวาสวัดบ้านนาพระครูขันติพลธาดาเจ้าอาวาสวัดลัดทรายมูลสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุโขทัยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยพร้อมคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ร่วมการจัดตั้งโรงทานเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ตามพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทั้งนี้เนื่องจากช่วงนี้มีสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ระบาดทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนบางคนตกงานขาดรายได้ทำมาหากินลำบากทางคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยจึงได้จัดเตรียมอาหารแห้งไข่ไก่ข้าวกล่องน้ำดื่มผลไม้ขนมหวานจำนวนกว่า หนึ่งพันสองร้อย ชุดเพื่อแจกจ่ายแก่ประชาชนโดยเน้นย้ำถึงความปลอดภัยยืนระยะห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตรมีจุดคัดกรองจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเทศบาลตำบลเมืองเก่ามาวัดอุณหภูมิร่างกายและฉีดพ่นแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนที่จะเข้ารับและต้องใส่หน้ากากอนามัยป้องกันทุกครั้ง จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ